สวัสดีครับ เจอกันในคลิปครับ แล้วเหรอครับ
ไปใส่นี่
ขึ้นเครื่องเลยครับขึ้นเครื่องเลย
เรื่องอะไรวะ
ครับเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นที่ปลาใสครับ เนี่ยเอาไว้ค้างพี่ไว้ค้าง ค้างได้ก็ได้ แขวนข้างละ3ครับ เอาเชี่ย งับไปนี่มาทางพี่เลยเนี่ยอย่าล่องอย่าล่องเสียเลี้ยงอย่าล่องจากเวที รอใช้เวลา ขึ้นเวทีครับ แต่ตอนนี้หาผ้า ปิดข้างหลังบ่มีครับ โอ้ วางได้ท่าน เอาไปนี่ยับไปทางบนไหมวะไปนี่ยับไปทางบนนะ
เอาไปอีก
เออยับไปทางบนอีก แกออกแกกลางออก
แกตัวกลางออก
เนี่ย โอ้ เก้าอี้นี่ไม่มีสนิทติดเก้าอี้ครับ
หาเสียงกันไหนไปกี่เมาเรานะได้ปั่น
งานเนาะ ใครว่าตรงนี้น่าแก่ด้วยนะ
เห็นว่าสมัยพญายกุต้อง
เออ
นี่น่าแก่เลยก็เต็มมาเลย
<laughs> โอ้ พอประมาณนี้ละ นับไปนั่นมาดูเป๊กกว่านี้ โอ้ตะกี้คนมาฟังตะเวนอยู่เด้เนาะ
ไอ้ตะเวนตอนเลี้ยงเราเลี้ยงยากันนะ
<laughs>
มันมีแนวกินกันได้
เดี๋ยวนี้พอบ่ได้เลยเนี่ย
คือเมื่อมันเลี้ยงไม่ได้ความเลี้ยง ตั้ง เริ่มอยากเราอยากหยังมาแล้วแล้วป้าไปแจ้าพูดน้ำ
เออ
สสนั่นสสนี่
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ โอ้กูมีขลมบักคักเลยชาวกันเนี่ย ฮัลโหลพี่ ชาวคัดดวดวะเจ๊ ห่วยห่วยห่วยอย่าเด้ออย่าเด้อ บ่กล้าบอกน้ำเด้อ
งานนี่บ่งบเดี๋ยวว่า
มาขังเครื่องแกตัวเดียวตัวเดียวก็ได้
มัดกลางอ่ะมัด
บ่มาเอาขอบตัวเดียวก็ได้
โอ้ยเอามามัดกลางเลยก็เครื่องมัดกลาง
เอาขอบมัดไม้ใส่เหล็กอ่ะตัวเดียวพอ
เออก็อันนี้มัดนี่เจ้าไปมัดพุ่น
เออแก้วแก้วลูกพี่แก้ว
เอาเดี๋ยวขึ้นตัว
อ้าว มันต้องได้เปิดสปอร์ตมันเนี่ยนี่แม่มันเปิดเพลงมันบ่คือเด้ มันดังแล้วแหม
เอาแดงจ่อไว้เด้
เอา บอกไม่บ้างนะ
โอ้เดี๋ยวคือโพด
ลองมึงดู
บ่ นี่ดังแล้วนี่ดังแล้ว
ก็เป็นที่เรียบร้อยครับนะจ๊ะ
19 นาฬิกา
ชั่วโมงหนึ่งพอดีเนาะตั้งไว้ที่เนาะป้ากายไว้ที่สนิชั่วโมงหนึ่ง คัน คุณอีกสี่เป็น8อีกเป็น2 ชั่วโมง โอ้บ่ได้ดอก2 ชั่วโมงเนี่ย
เดี๋ยวมันลองเพลงนะ
ผู้อัดสปอร์ตทั้งในเนาะเนาะ
เอาผู้ซับไปอยู่ไหน
เอาอีกแล้ว
เนี่ยรถตัว
มึงเอาไปได้บ่
บัวดิ
ชิมเดี๋ยวเราเอาชิมได้บ่มีกุญแจไหมกุญแจบ่ได้
บ่รู้ไปเบิ่งไง
คันอันหูไฟ
ผู้ซับเสียง
โทรศัพท์เสียงเนี่ย โอ้ยมันบ่แม่น โอ้
ยืมมาไว้ยืมมาไว้
ว่าใช่เนี่ย เอ้า สรุปแล้ว หันหน้ามาเล่นบ่ตู้ลำโพงเนี่ย
แม่น ตัวทำนี่ก็คักแล้ว
เห็นบ่ เอาพาไปเบิ่งระบบเสียงรถคันนี้ครับ แจ๋วๆเลย เปิดเปิดเปิด เอ้ย
ส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็
โอ้
ว่า
เอาไปอ้อมบ้านให้เพิ่นเนี่ย
ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนา ผลักดันงบประมาณมาส่งให้ ไม่กระจุกแต่กระจายทุกที่ไป เทศบาลตำบลเขมือดแก้วจะศรีวิไลกว่าที่เคย 28 มีนาโปรดทราบนางหนูเดือนบุญลาภผู้สมัครนายกเบอร์หนึ่ง
อันเป็นอันที่เรียบร้อยกันบ่ครับ ได้แล้วเนาะ
เลือกส่งคนรักเขมือดแก้วเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขมือดแก้วทั้งเขตหนึ่งและเขตสองทุกที่
โอ้บ่ทันดังบ่ทันเปิดตัวนี้ไหม
นางหนูเดือนบุญลาภ
ฮะ บ่มันบ่มีเพลงสปอร์ตไหมสปอร์ตบ่มีไหม บ่มีแนวเสียบแฟลชได้ อ่ะ พี่น้องครับมาแล้วครับ นี่ครับ
ไฟในเอาไปน้ำได้เลย
เอาขึ้นรถคันนั้นซะบ่มีของไหนบ่มีหม่องใส่ไหม
เออเดี๋ยวขึ้นรถดอก
แต่ว่าข่อยเอาไปยัดไอเลย
สัมภาษณ์ท่านสส
จังหยานเนาะ
วันที่เก้างานผู้ใดฮะ วันที่เก้างานผู้ใด
อยู่ไส
พฤษภา พฤษภา
เอาหนูวะ คุณพลังครับ เนี่ย ดังขุมพลังดังเวอร์ครับนี่แจ็คเวอร์บ่เวอร์ครับจอดสาดจอดสาดอยู่ อ๋อสำหรับที่นี้ก็ขอฝาก ขอจบไปสั้นนี้ครับ ฝากช่องรถด่วนอินดี้ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อขึ้นแจ้งเตือนครับ สวัสดีครับ